สวัสดีครับอยู่กับช่างบอลครับ เดี๋ยวจังได้มาเฮ็ดงานประเทศอิสราเอล
โอ้สุดยอดครับพี่
สุดยอดสุดยอด เบิ่งครับ พี่น้องฝนตกก็บ่ได้เข้าร่ม
ดูวัวครับ
<laughs> ดูหมวก
วัว วัวอิสราเอลครับ
หมวกอิสราเอล
ที่บ้านเมืองไทยไม่มีนะครับ
เป็นจั่งใดก็อยู่บ้านเรา
อยากกลับบ้านแล้วครับ
<laughs> ว่าจั่งเดือนก็หัวหน้า <laughs> อยากกลับบ้านแล้วซั่นโอ้เดี๋ยว เช็ดกล้อง
เด้ไทยนี่
ที่ไส เฮ็ดหยังนี่
ตาย
มาเฮ็ดหยังนี่
นั่งรอ ค่าแรง
เฮ็ดงานประเทศอิสราเอล โอ้เดี๋ยวไปถ่ายบนรถเตอร์ เบิ่งครับฝนตก มาเบิ่งมาเบิ่ง ฝนตกก็บ่ได้เข้าร่ม สบายบ้านดาก เบิ่งเอาพี่น้อง โอ้ยพุ่นน่ะ ฝนตก ยังนอนน่ะ
โอ้ยไปหาไก่สัตว์พี่น้อง
นี่แหละครับฝนตก ต้องเฮ็ดงานคือเก่า บ่เฮ็ดก็บ่ได้ ให้บ่ละใบ
สัมภาษณ์
สัมภาษณ์ จ้าแม่จ้า <laughs> ยังหุ่นนี่ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เฮ็ดคลิป การทำงานอยู่ ประเทศนี่แหละเนาะครับเนาะฝนตกครับ ปอกแป๊กปอกแป๊กอยู่ครับ ได้ใส่เสื้อกันฝน ฝนตกเลยครับพี่น้อง ฝนตกฝนตก มานี่ มันยืนหนีจังหน่อยเร็ว โอ้จะได้สองคนเลย
อย่างอีก
มาให้ยืนหนีแป๊บเดียว โอ้มาเย็น
เอาเอา เอาด้วยใหญ่
ทำงานใหญ่โฟมอยู่ครับพี่น้อง การทำงานเนาะครับเนาะฝนตกก็ยังทำก็เฮ็ดคือเก่าครับพี่น้อง บ่ได้เข้าร่ม เขาเจ้าบ่ได้เอิ้นเราเข้าไปในร่มเดะครับ ก็ยืนอยู่จั่งซี้ล่ะครับ นะครับ จบคลิปเนาะครับเนาะ นี่ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ